โอ้ ฮัลโหล ว้าว ทุกคน โอ้โห ของเล่นเต็มไปหมดเลย นี่ไดโนเสาร์กินพืชนะครับ หน้าตาสวยงามเลย นี่มีท้องมีไฟด้วย เย้ นี่เจ้าหมูน้อย โอ้ย หมูน้อยน่ารัก ตามไปเลย นี่จับด้วยไดโนเสาร์สองหัว เป็นไดโนเสาร์กินพืช แล้วก็นี่เจ้าช้างสีชมพู ไปแล้ว ช้างสีชมพู ตามไปเลย อืม นี่ไดโนเสาร์ โอ้โห ไดโนเสาร์เยอะมาก นี่ เนี่ยผลักตูดเจ้าช้างไปเลย ตามตูดไปเลย และนี่ไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่ง นี่ต่อตูดกันไปเลย เจ้าช้างมันไม่ขยับก็ให้มันดันไปเลย ว้าว นี่ช้างน้อยที่อยู่ในซองมาม่ารู้จักเปล่า
มาม่า
ว้าว มาแล้วครับ ไอศครีมมาแล้ว โอ้ไม่ใช่ อืม เฮ้ย นี่หันหัวหนีแล้ว ต้องไปทางนี้ ผิดทางแล้ว ว้าว นี่เจ้าวัว โอ้โห วัวน่ารักมากทุกคน เป็นวัวนม เป็นวัวแม่พันธุ์ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร คราว วัวนมคราว ไปเลย โอ้ นี่ elephant ช้าง elephant ช้างใหญ่ ช้างใหญ่ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย พักเหนื่อยแล้วนอนพักผ่อนเหรอ โอ้โห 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 ตามเข้าไป ตามเข้าไป ช้างน้อย ตามไป ช้างน้อย โอ้ยโอ้ย เป็นฝูงเลย ดูนี่เต็มไปหมดเลยทุกคน โอเคทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย